ครับขอบคุณครับ จริงๆจะว่าเป็นภาคเอกชนสักทีเดียวก็ไม่ถูกจริงๆ Creative Commons เป็นเป็นเครือข่ายภาคประชาสังคมฮะ ก็ก็ขอแก้นิดนึงตรงนี้นะฮะ โอเคก็ ผมจะจะขอพูดเป็นสามส่วนนะฮะที่ที่จะต่อเนื่องกันนะฮะเป็นสามประเด็นสั้นๆประเด็นแรกคือผมอยากจะจะนำเสนอว่าจริงๆความรู้มันมันมีหน้าที่อะไร ในสังคมนะฮะ ซึ่งซึ่งซึ่งอาจจะเป็นคำจำกัดความที่ท้าทายนิดหนึ่งนะฮะ คืออาจอาจจะอาจจะฟังดูแปลกหรือว่า ผิดกรอบประเพณีสักนิดหนึ่งนะฮะประเด็นต่อไปก็คือว่าใครเป็นคนสร้างความรู้ นะฮะ หน่วยงานการศึกษาหรือเปล่าที่เป็นเจ้าของความรู้หรือว่าคนธรรมดาที่เป็นเจ้าของความรู้แล้วอะไรคือจุดสมดุลอะไรคือจุดที่เหมาะสมกับสังคม ประเด็นถัดไปก็คือว่าเมื่อมีการสร้างความรู้เมื่อมีการถ่ายทอดความรู้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราจะใช้ความรู้ยังไง ลิขสิทธิ์เนี่ยทำให้ความรู้เนี่ย ถูกปิดกั้นไหม นะฮะก็ก็ก็จะเป็นสามประเด็นนี้ซึ่งผมคงจะเน้นประเด็นที่ที่สามคือประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์ในการใช้ความรู้เป็นเป็นหลักเพราะว่าด้วยบทบาทผมที่เป็นผู้ประสานงานของเครือข่าย Creative Commons นะฮะซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าว่ามันคืออะไรสำหรับผู้ที่ยังยังยัง ยังงงๆอยู่นะฮะเอ่อโอเคก็ข้อแรกก็คือว่าหน้าหน้าที่ของความรู้นะคือโจทย์ของเราคือเรื่องสังคมอุดมปัญญาว่าเป็นสังคมที่คนในสังคมส่วนมากมีความรู้เพียงพอในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช่ไหมฮะ ทีนี้เนี่ยผมขอ ขอเสริมเพิ่มนิดนึงว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยมันแล้วแต่ ว่าใครเนี่ยจะพอใจตรงไหน นะฮะบางทีเนี่ยเราบอกว่าถ้าคน
ไม่เป็นไรค่ะ
ต่างจังหวัด เนี่ยเขาก็ทำนาทำไร่เขาก็มีความสุขได้เขาก็มีความรู้มีภูมิปัญญาตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเมืองเป็นคนที่ อยากจะ หรือหรือว่ามีคนที่มีโอกาสที่จะทำอะไร ที่กว้างขวางหรือว่าเชื่อมโยงกับโลกภายนอก ความสุขของเขาเนี่ยคือการที่เขาได้ใช้ความรู้เนี่ยในการต่อยอดในการประสานในการ พลิก เรื่อง ต่างๆเนี่ยให้เป็นสิ่งใหม่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ของที่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตณเวลานั้นๆแต่มันอาจจะเป็น ฐานในการที่ให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงต่อยอดขยายหรือว่าพัฒนา ขอบเขตที่ตัวเองรู้ได้ นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแรงกดดันในตอนนี้ที่สังคมโลกเนี่ยก็ควบเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวมากขึ้นหรือว่าเอ่อ globalization นะฮะคือคือเราพูดตามตรงก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะ พึงพอใจกับความรู้ ที่เรามีอยู่อย่างเดียวได้ นะฮะเราต้องขวนขวายเราต้องประยุกต์เราต้องดัดแปลงความรู้ นะฮะ ก็ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ที่ผมอยากจะเสนอในประเด็นที่หนึ่ง นะฮะ ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่าใครเป็นคนสร้างความรู้ก็ก็จะสืบทอดมาอย่างประเด็นที่หนึ่งว่าเมื่อเมื่อเมื่อเราเห็นว่าความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ จำเป็นอย่างยิ่งต่อการมีชีวิตรอดอย่างมีคุณภาพของคนในสังคมเนี่ย แล้ว การที่ ความรู้เนี่ยมันไหลเวียนในสังคมเนี่ยใคร ใครควรจะเป็นคนที่ดีที่สุดในการสร้างความรู้เหล่านั้น แต่เดิมเนี่ยเรามักจะมองว่า สถาบันการศึกษาสำนักวิชา ผู้ที่มีความรู้ผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆเนี่ยเป็นคนสร้างความรู้เป็นคน supply ความรู้ออกมา แล้วผู้บริโภคหรือว่าคนที่เป็น มี demand เนี่ยก็เป็น ผู้ที่บริโภคความรู้ที่มี supply เหล่านั้น แต่ว่าผมอยากจะขอท้าทายความคิดตรงนี้สักนิดหนึ่งว่ามันอาจจะกลับกันก็ได้หรือว่ามันอาจจะเป็นระนาบเดียวกันมากขึ้นก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปถามเรื่องการเกษตรเนี่ยกับนักวิชาการเนี่ยเขาอาจจะรู้ดีไม่เท่า ชาวนาที่อยู่ในพื้นที่จริงๆก็ได้ ถ้าเราไปถามเรื่องเอ่อ เว็บ สองจุดศูนย์ เรื่องเว็บแนวใหม่ๆเนี่ยไปถาม นักวิชาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเขาก็อาจจะรู้ไม่เท่า คนที่เล่น เว็บพันทิป ดอท คอม ก็ได้ใช่ไหมฮะคือคือคือความรู้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้อง ถูกสร้าง หรือว่าถูกถ่ายทอดโดยหน่วยงานใดๆอย่างเป็นการเฉพาะเจาะจง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วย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  คำจำกัดความใหม่ อย่างนี้เนี่ย บทบาทของสถาบันการศึกษา จึงน่าจะเปลี่ยนไป จากการที่เป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้ฉีดความรู้เข้าไปเนี่ยกลายเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หมายความว่าสถาบันการศึกษาเนี่ย เป็นผู้อำนวยความสะดวกเป็น facilitator ในการที่ให้คนรู้ ในเรื่องนั้นๆซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์นะฮะ ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับคนที่ต้องการรู้ในเรื่องนั้นๆคนคนเดียวกันนั้นเนี่ยที่เป็นผู้รับความรู้เนี่ยก็อาจจะรู้อีกเรื่องหนึ่งก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การที่การเรียนรู้นี่เป็นการแลกเปลี่ยนสองทางอย่างแท้จริง นะฮะแล้วมันก็จะตอบสนองความท้าทายใหม่ๆในสังคม ได้ดีขึ้นเพราะว่าสังคมสมัยใหม่เนี่ย ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงมันเร็วขึ้นเรื่อยๆมันหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนเราตามไม่ค่อยทันอย่างอย่างสมมุติว่า รุ่นรุ่นคุณพ่อผมเนี่ยกับรุ่นคุณปู่ผมอาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่สมมติยุคห้าสิบกับยุค สามสิบอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่ายุคห้าสิบไปยุคเจ็ดสิบเนี่ยต่างกันเยอะมากเลยแล้วเจ็ดสิบไปยุคสองพันเนี่ยยิ่งต่างเข้าไปใหญ่เลยนะฮะในช่วงเวลาเท่ากันเนี่ยความความเปลี่ยนแปลงมันเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้เนี่ย ไม่สามารถที่จะ รอการสร้างอย่างเป็นกิจจลักษณะ ในสถาบันการศึกษาแบบดั้งเดิมได้ นะฮะอันนี้เป็นอันนี้เป็นประเด็นที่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 สองของผมนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ย เมื่อ สังคมเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนกันแล้ว มีความรู้กันแล้ว อาจจะด้วยวิธีการใดๆก็ตามแต่อาจจะมหาลัยเป็นแพลตฟอร์มความรู้ หรือว่าเรามีเว็บในการเป็นพื้นที่กลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งก็คือเป็นเป็นทิศทางที่เป็นอยู่ณปัจจุบันและในอนาคตนะฮะแต่มันยังมีอุปสรรคสำคัญประการหนึ่ง นะฮะ อุปสรรคนั้นเนี่ยก็คือว่า ความรู้เหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถถูกนำไปใช้ได้ นะฮะ เพราะปัญหาเรื่องสิทธิในการใช้ความรู้หรือว่าเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะฮะ ถ้าเราลองมองเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็จะมีกฎกฎหมายคุ้มครองก็คือพรบลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะซึ่งก็คือมีกฎหมายฉบับแบบเดียวกันนี้อยู่ทั่วโลกนะฮะเนื้อหาของกฎหมายลิขสิทธิ์คร่าวๆก็คือว่างานสร้างสรรค์ทุกชิ้นนะฮะอาจจะเป็นงานเขียนบทความหนังสือวิชาการภาพถ่ายดนตรี ภาพวาดภาพยนตร์ เมื่อถูกสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย จะถูกสงวนสิทธิ์โดยเจ้าของอย่างอัตโนมัตินะฮะแปลว่า ถ้าเจ้าของไม่อนุญาตอย่างเป็นกิจลักษณะเนี่ย คนอื่นจะไม่สามารถนำงานชิ้นนั้นเนี่ย ไปส่งต่อหรือดัดแปลงต่อยอดได้เลยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า ผมเห็น ผมไปดาวน์โหลดดนตรีชิ้นหนึ่ง นะฮะที่มีคนแต่งมานะฮะ แล้วผมอยากจะเอาดนตรีชิ้นนั้นเนี่ยไปแต่งต่อ ไปเพิ่มท่อนจบ หรือว่าไปตัดเอาตรงกลางหรือว่าไปใส่ ท่อนฮุกใหม่ผมทำไม่ได้ นะฮะ เอาเข้ามาใกล้ตัวนิดนึงสมมุติว่า ผมไปเห็นตำราเรียน ที่ดีมากเลย แล้วก็ผมอยากจะเอาตำราเรียนนี้เนี่ยไปเผยแพร่ต่อ นะฮะไปซีล็อกตำราเรียนจากห้องสมุด จำนวนมากๆแล้วเอาไปเผยแพร่ไปแจกคนอื่นผมทำไม่ได้ นะฮะบางคนอาจจะบอกว่า มันมีกฎหมายเรื่อง fair use หรือว่าการใช้งานโดยชอบธรรมก็คือว่า เราสามารถที่จะใช้ งานสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาโดยไม่หวังผลกำไรได้ก็จริงอยู่แต่ว่ากฎหมายก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าอะไรคือการใช้งานโดยชอบธรรม นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมเนี่ยมันจะเกิดความลักลั่นกันตลอดเวลาเลยว่าเอ๊ะ ไอ้งานที่มันเผยแพร่อยู่โดยเฉพาะบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราใช้ได้ไหม นะฮะ มันมันมีมันแขวนอยู่ให้เราใช้อยู่เห็นเห็นตำตำตาเนี่ยแต่เราเอามือไปหยิบมันไม่ได้ถ้าเอามือไปหยิบมันแล้วเนี่ยเราผิดทันทีมีโทษจำคุกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความความลักลั่นความ ไม่ไม่ชัดเจนเรื่องนี้เนี่ยจึงต้องถูกแก้ไขหรือว่าต้องถูกเปลี่ยนแปลงนะฮะเอ่อก็ก็ก็มีหลายคนคิดว่าเออเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะนำมาสู่เรื่อง Creative Commons นะฮะเอ่อ Creative Commons เนี่ยมันเป็นเอ่อ เป็นสัญญาอนุญาตก็คือเป็นสัญญาฉบับหนึ่งนะฮะที่ผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ย หรือผู้ที่มีลิขสิทธิ์ต่อผลงานเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อใช้สัญญาฉบับนี้ได้